สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านที่เคารพรักทุกท่านนะครับขอต้อนรับคุณผู้ฟังทางบ้านทุกท่านเข้าสู่ช่องหัวใจนาคากับรายการนาคาทำนายดวงนะครับสำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษนะครับทำนายดวงสามเดือนนะครับเดือนกรกฎาคมนะครับเดือนสิงหาและก็เดือนกันยายนว่าในตลอดทั้งสามเดือนนี้เรื่องการงานการเงินความรักจะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นแก่ดวงชะตาของคุณผู้ฟังทางบ้านบ้างนะครับเพื่อเป็นไกด์ไลน์แนวทางในการวางแผนชีวิตนะครับว่ามีเรื่องดีอะไรก็ควรทำนะครับอะไรไม่ดีก็ควรระวังในช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับตรงนี้นะครับผมจะพูดแบบกว้างๆเป็น guideline แบบกว้างๆเท่านั้นนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะดูแบบละเอียดเจาะลึกเลยก็ไปดูแบบรายเดือนนะครับตรงนั้นผมก็ได้ทำคลิปแบบรายเดือนให้แล้วนะครับผมและเช่นเคยนะครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจช่องหัวใจนาคาของเราด้วยนะนะครับด้วยการกดปุ่มติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็รูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้นะครับพร้อมกับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับอ่าหลายคนก็เจอนะครับเหตุการณ์ที่ไม่ดีหลายอย่างนะครับหลายคนก็เจอกับความสุขความสำเร็จในบางอย่างเนาะนะครับก็เป็นธรรมดาของชีวิตเราแต่จากนี้เป็นต้นไปนะครับหลังจากที่ดาวมฤตยูย้ายออกไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีเรื่องราวดีๆมากขึ้นและเรื่องที่ควรระวังก็มีเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันได้เลยและเช่นเคยนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าตัวเองลัคนาหรือว่าราศีอะไรนะครับผมสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาได้นะครับบนหน้าจอที่ขึ้นให้บนนี้พิมพ์ แอท ไซน์ บี เอ เอ็น เค หนึ่งหกสี่ แอดไลน์เข้ามานะครับพร้อมกับส่งวันเดือนปีเกิดเข้ามาเดี๋ยวแอดมินเราจะทำการตรวจสอบหาลัคนาและราศีที่ถูกต้องให้นะครับว่าคุณนั้นลัคนาอะไรกันแน่ราศีอะไรนะครับในส่วนลัคนานั้นจะมีผลตั้งแต่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับราศีมีผลประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเพื่อความแม่นยำควรดูควบคู่กันนั่นเองเนาะนะครับและใครที่อยากจะดูดวงกับผมแบบส่วนตัวนะครับก็สามารถติดต่อนะครับจองคิวผ่านแอดมินเราเข้ามาได้นะครับตาม ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นให้บนหน้าจอนี้ได้เลยละกันนะครับผมเอาเป็นว่าเมื่อคุณผู้ฟังพร้อมแล้วนะครับไปรับชมรับฟังเนื้อหาสาระดีๆภายในคลิปพร้อมๆกันได้เลย เอาละครับสำหรับ อี พี นี้ก็เป็นของชาวลัคนาราศีตุลนะครับในเรื่องของการงานการเงินความรักในตลอดทั้งสามเดือนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของดวงการงานกันก่อนเลยอันดับแรกชาวลัคนาราศีตุลต้องขอบอกว่านะครับจากนี้เป็นต้นไปดวงชะตาฟ้าเปิดแล้วนะครับสืบเนื่องจากในตลอดทั้งเจ็ดปีที่ผ่านมาเจออิทธิพลของดาวมฤตยูนั้นมาเล็งลัคนานะครับเจอทั้งแรงกดดันต่างๆนานาทั้งเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะครับแต่หลังจากที่ชาวลัคนาราศีตุลสามารถฝ่าฟันนะครับในตลอดทั้งเจ็ดปีที่ผ่านมาจากนี้เป็นต้นไป จะมีสิ่งดีๆเข้ามาสู่ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลมากยิ่งขึ้นนะครับทีนี้เรามาเจาะลึกกันในส่วนของเรื่องดวงการงานกันก่อนเลยอันดับแรกนะครับที่เรือนภพกัมมะในช่วงของครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับยังคงโดนอิทธิพลของดาวพระเสาร์นั้นเล็งมายังเรือนภพการงานนะครับทำให้ชาวลัคนาราศีตุลอาจจะเจออุปสรรคปัญหามีเรื่องต้องเหนื่อยแบกรับภาระอยู่บ้างนะครับโดยเฉพาะเกี่ยวกับหัวหน้าเจ้านายผู้ใหญ่นะครับอาจจะไม่ได้ให้คุณแก่ดวงชะตาคุณเท่าที่ควรนะนะครับแต่ยังไงดาวพระเสาร์ก็ส่งผลดีเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงนะครับความยั่งยืนถึงแม้จะเป็นดาวธาตุไฟอาจจะมีเรื่องร้อนๆนะครับเข้ามารบกวนจิตใจบ้างหากชาวลัคนาราศีตุลยังคงหนักแน่นในอุดมการณ์นะครับในความตั้งใจในหน้าที่การงานของตนเองสามารถฝ่าฟันได้อยู่แล้วนะครับเผลอๆถ้าเกิดทำดีๆสามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างความสำเร็จให้แก่ตนเองแบบมั่นคงยั่งยืนได้เลยนะครับและยิ่งมาในช่วงของวันที่ สิบสอง กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมจะมีดาวพระพุธเจ้าเรือนแห่งความสำเร็จนะครับและเป็นเจ้าเรือนภพวินาศจะมีการโคจรมาอยู่ที่เรือนภพการงานนะครับตรงนี้ก็มีทั้งข่าวดีและเรื่องที่ควรระวังนะครับเรื่องที่ควรระวังก็มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในเรื่องของงานนะครับมีโอกาสลาออกจากงานด้วยนะครับในช่วงจังหวะนี้นะแต่ในแง่มุมดีๆนะครับดาวพระพุธก็เป็นเจ้าเรือนแห่งความสำเร็จเหมือนกันเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีตุลมีเกณฑ์การเปลี่ยนงานนะครับไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นหลายคนหลายท่านก็มีโอกาสขยับตำแหน่งในเรื่องของหน้าที่การงานลาออกจากที่หนึ่งเพื่อไปรับตำแหน่งที่สูงกว่าอีกที่หนึ่งก็ได้นะครับถือว่าช่วงเกณฑ์จังหวะนี้ค่อนข้างดีเป็นอย่างมากนะครับหรือถ้าเกิดใครต้องการจะสมัครงานหางานใหม่นะครับมีเกณฑ์ได้งานที่ดีที่ถูกใจเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับส่วนสำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับช่วงนี้ดาวแห่งความสำเร็จมาทับเรือนการงานมีเกณฑ์สำเร็จในเรื่องงานเข้ามาด้วยนะครับและใครที่เป็นพนักงานประจำก็ถือว่าเป็นช่วงเกณฑ์จังหวะดีนะครับโดยเฉพาะตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนภพลาภะจะมีการโคจรมาอยู่ที่เรือนภพการงานนะครับอยู่ร่วมกับดาวพระพุธหนึ่งสี่เนี่ยเป็นคู่ประชาสัมพันธ์โดยเฉพาะใครทำงานเซลล์งานขายทุกชนิดเลยนะครับมีโอกาสได้ค่าคอมได้จับเงินก้อนใหญ่นะครับเพราะว่าดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนโชคลาภมาอยู่เรือนการงานได้ตำแหน่งมหาจักรซึ่งแปลว่าความยิ่งใหญ่แถมเจอกับดาวพระเสาร์เป็นคู่ธาตุไฟเป็นคู่มิตรธาตุกันนะครับส่งผลทำให้ดวงการงานช่วงนี้มีเกณฑ์เจริญรุ่งเรืองมีโอกาสสำเร็จมีโอกาสได้รับผิดชอบในเรื่องของโปรเจกต์งานใหญ่ๆมีโอกาสเจริญเติบโตในหน้าที่การงานอย่างค่อนข้างดีเลยนะครับแต่ในตำแหน่งมหาจักรเนี่ยหมายถึงโลดโผนนะครับการที่ไม่ได้อะไรมาแบบง่ายๆต้องออกแรงก่อนต้องเหนื่อยก่อนถึงจะได้มานะครับบวกกับดาวพระเสาร์เป็นดาวที่ให้เกี่ยวกับเรื่องของโทษทุกข์นะครับก็เพราะฉะนั้นแล้วชาวลัคนาราศีตุลไม่ว่าจะเจออะไรขึ้นในช่วงนี้นะครับยิ่งเจออุปสรรคใหญ่นะครับความสำเร็จก็ยิ่งใหญ่ตามมาเช่นเดียวกันบอกกับตัวเองยิ่งอดทนยิ่งดีในช่วงนี้เหนื่อยแล้วดีเหนื่อยแล้วได้เงินอย่างแน่นอนอันนี้ฝากชาวลัคนาราศีตุลไว้ด้วยนะครับและพอมาในช่วงของวันที่ แปด สิงหาคมไปจนถึงวันที่ สอง กันยายน ดาวพระศุกร์นะครับเป็นดาวประจำตัวของคุณและเป็นเจ้าเรือนภพมรณะ จะมีการโคจรมาอยู่ที่เรือนภพการงานช่วงเกณฑ์จังหวะนี้นะครับมีทั้งเรื่องดีและเรื่องที่ควรระวังนะครับเรื่องดีนั้นก็คือนะครับดาวประจำตัวคุณมาอยู่ที่เรือนการงานมีเกณฑ์นะครับจะได้รับผิดชอบในเรื่องของโปรเจกต์งานมีงานดีๆเข้ามาให้คุณต้องรับผิดชอบนะครับแต่เรื่องที่เสียหายนั้นก็คือดาวพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนภพมรณะมาอยู่การงานนะครับหากก่อนหน้านี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในเรื่องงานช่วงเกณฑ์จังหวะนี้เป็นอีกหนึ่งช่วงที่มีโอกาสโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของงานเข้ามาด้วยนะครับบวกกับดาวพระศุกร์เจอกับดาวพระเสาร์เป็นคู่ผัดพรากกันต้องระวังช่วงนี้มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเรื่องงานอย่างแท้จริงนะครับระวังการโดนกลั่นแกล้งจากหัวหน้าเจ้านายอาจจะถูกบีบบังคับทำให้ออกจากงานได้นะครับโดยเฉพาะเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกจิตใจช่วงนี้ชาวลัคนาราศีตุลจะว้าวุ่นใจมีเรื่องต้องเครียดแบกรับหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะนะครับแต่ยังไงถ้าเกิดมองในแง่ดีดาวประจำตัวไปอยู่เรือนการงานมีงานเข้ามาให้คุณต้องดูแลรับผิดชอบอย่างแน่นอนนะครับแต่อาจจะเหนื่อยหน่อยในเรื่องของงานนะครับยังไงขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีตุลในเรื่องของการงานทุกๆท่านเลยละกันเนาะนะครับ การทำบุญเสริมดวงชาวลัคนาราศีตุลนะครับหากมีโอกาสนะในตลอดทั้งสามเดือนเนี่ยเป็นช่วงที่ดวงขาขึ้นก็จริงแต่ก็มักจะมีอุปสรรคปัญหามาตัดแข้งตัดขานะครับมีโอกาสโดนอิจฉาหรือว่าโดนกลั่นแกล้งได้ง่ายเนาะหาโอกาสไปทำบุญเสริมเกี่ยวกับเรื่องงานนิดนึงนะครับโดยการไปทำบุญในเรื่องของการสร้างห้องน้ำก็ได้นะครับการไปถวายเป็นอุปกรณ์ล้างห้องน้ำให้แก่วัดวาอารามนะครับหรือว่าจะไปล้างห้องน้ำด้วยตนเองได้จะดีเป็นอย่างมากเลยหากทำบุญเป็นจำนวนเงินควรลงท้ายด้วยเลขสิบห้าเพราะว่าเป็นกำลังของดาวพระจันทร์เจ้าเรือนภพการงานนั่นเองนะครับส่วนในเรื่องของการกราบสักการะบูชาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหาโอกาสไปกราบขอพรองค์พระแม่ธรณีนะครับหรือว่าจะเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับพระแม่อุมาเทวีพระแม่รัศมีนะครับเทพที่เป็นผู้หญิงนะไปกราบสักการะขอพรท่านได้เลยโดยเฉพาะพระแม่ธรณีนะครับโบราณท่านบอกว่าทรัพย์ในดินสินในน้ำหากอยากจะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องงานต้องไปกราบขอพรองค์พระแม่ธรณีนะครับส่วนในเรื่องของวัตถุมงคลเสริมดวงชาวลัคนาราศีตุลนะครับเจออิทธิพลของดาวพระเสาร์นั้นเล็งมายังเรือนภพการงานนะครับซึ่งดาวพระเสาร์เนี่ยส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงความสำเร็จแบบยั่งยืนด้วยนะครับแต่ก็แฝงมาเรื่องของโทษทุกข์บ้างในบางอย่างนะครับหากมีโอกาสอยากให้หาเป็นวัตถุมงคลเกี่ยวกับสายยานแห่งนาคราชบูชาพกติดตัวจะดีเป็นอย่างมากเลยนะครับโดยเฉพาะนะครับพญานาคสีดำนะครับตระกูลกันหาโคตมะเป็นพญานาคนักรบนะครับเป็นพญานาคเฝ้าสมบัติหากอยากจะประสบความสำเร็จเรื่องงานนะครับโดยเฉพาะสามเดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะประสบปัญหาอุปสรรคเรื่องงานนะครับกับหัวหน้าเจ้านายบูชาพญานาคสีดำตระกูลกันหาโคตมะเป็นพญานาคนักรบนะครับจะช่วยให้คุณนั้นฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงานไปได้อย่างแน่นอนหรือถ้าเกิดใครสนใจบูชานะครับเป็นจี้นาคราชสีดำนะครับกับช่องหัวใจนาคานะครับหรือว่าจะเป็นเขี้ยวนาคราชก็ได้นะครับสามารถเอาชนะเหนือศัตรูคู่แข่งทุกอย่างเลยก็ติดต่อสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้ตาม ไอ ดี ไลน์ใต้ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีตุลนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลคุณมีดาวพระอังคารเป็นเจ้าเรือนภพปัตตนิที่แปลว่าคนรักคู่ครองและก็เป็นเจ้าเรือนภพกระดุมพาที่แปลว่าการเงินหลักนั่นเองนะครับในช่วงของต้นเดือนกรกฎาคมไปจนถึงวันที่เก้าสิงหาคมดาวพระอังคารยังคงสถิตอยู่ที่เรือนภพปัตตนินะครับได้ตำแหน่งมาตรฐานเกษตราธิบดีอยู่ร่วมกับดาวพระราหูนะครับเจ้าเรือนภพปุตตะนะครับซึ่งดาวพระราหูก็ได้ตำแหน่งมาตรฐานเทวีโชคด้วยนะครับทำให้ในช่วงเกณฑ์จังหวะนี้เรื่องดวงการเงินค่อนข้างดีเป็นอย่างมากเลยนะครับจะแตกต่างจากช่วงเดือนพฤษภามิถุนายนที่ผ่านมานะครับเพราะว่าช่วงนั้นดาวไปอยู่เรือนอริแต่ตอนนี้ดาวกลับมาอยู่ที่เรือนปัตตนิเลงมายังลัคนาได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีด้วยทำให้ช่วงนี้หยิบจับทำอะไรเป็นเงินเป็นทองมีเกณฑ์สำเร็จดีนะครับโดยเฉพาะคนรักคู่ครองมีเกณฑ์จะได้โชคจากแฟนจากคนรักด้วยนะครับรวมไปถึงบุตรบริวารลูกน้องก็จะให้การสนับสนุนช่วยเหลือคุณเป็นอย่างดีโชคลาภการเงินส่วนมากนะครับมากับคนรักคู่ครองหรือไม่ก็มากับบุตรบริวารของคุณนะนะครับมีเกณฑ์จะได้จับเงินก้อนใหญ่ด้วยนะครับใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจออนไลน์นะครับสื่อโซเชียลมีเดียนะครับการลงทุนเกี่ยวกับแดนไกลต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนยังเป็นช่วงจังหวะจะคนที่ดีนะครับที่จะลงทุนหรือการหาผลประโยชน์การเงินกับสิ่งเหล่านี้จะตอบโจทย์ชาวลัคนาราศีตุลได้เป็นอย่างดีเลยนะครับแต่พอมาในช่วงของวันที่เก้าสิงหาคมไปจนถึงวันที่สามตุลาคมช่วงเกณฑ์จังหวะนี้ต้องระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายให้ดีๆนะครับไม่ควรลงทุนอะไรที่เป็นเงินก้อนใหญ่นะครับต้องบริหารจัดการเรื่องการเงินให้ดีๆช่วงนี้มีเกณฑ์สูญเสียการเงินได้ค่อนข้างง่ายนะครับพยายามบริหารเงินให้ดีๆนะครับช่วงนี้พยายามสวดมนต์นะครับบทพระคาถาเงินล้านให้ได้อย่างน้อยวันละเก้าจบนะครับแล้วก็หมั่นทำบุญชำระหนี้สงฆ์อยู่เป็นประจำการเงินของคุณจะได้มีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับและในส่วนของโชคลาภวาสนาการเงินเงินก้อนใหญ่นะครับดาวพระอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนภพลาภะนั่นเองนะครับในช่วงของวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมไปจนถึงวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมนะครับช่วงเกณฑ์จังหวะนี้ดาวพระอาทิตย์ยังคงอยู่ที่เรือนภพการงานส่งผลทำให้ช่วงนี้งานมีเกณฑ์ได้โชคลาภจับเงินก้อนใหญ่นะครับโดยเฉพาะใครทำงานเซลล์งานขายทุกอย่างเลยนะครับหวังกินเรื่องของค่าคอมหวังผลประโยชน์กำไรจากการลงทุนมีโอกาสได้รับผลตอบแทนมาแบบเป็นกอบเป็นกำเป็นที่น่าพอใจนะครับเพราะว่าดาวพระอาทิตย์เนี่ยได้ตำแหน่งมาตรฐานมหาจักรซึ่งแปลว่าความยิ่งใหญ่อยู่ที่เรือนการงานมีหรือการงานการเงินจะไม่ดีดีแน่นอนนะครับและมาในช่วงของวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมไปจนถึงวันที่สิบเจ็ดกันยายนดาวพระอาทิตย์จะมีการโคจรโยกย้ายออกจากเรือนการงานมาอยู่เรือนโชคลาภได้ตำแหน่งมาตรฐานเกษตราธิบดีช่วงนี้นะครับมีเกณฑ์ได้จับเงินก้อนใหญ่อย่างแท้จริงเลยนะครับดาวพระอาทิตย์มาอยู่บ้านของตัวเองนะครับก็จะโชคดีมากยิ่งขึ้นไปอีกกว่าเดือนที่ผ่านมานะครับ ทำให้ช่วงนี้ใครที่ลงทุนหวังผลประโยชน์กำไรในเรื่องการเงินนะครับจะถือว่าเป็นช่วงที่โชคลาภวาสนาการเงินดีอย่างมากเลยนะครับทำให้ชาวลัคนาราศีตุลจะมีความสบายอกโล่งใจในเรื่องการเงินมากขึ้นนะครับหากทำดีๆช่วงนี้มีเกณฑ์ปลดหนี้ปลดสินได้จับในเรื่องของเงินก้อนใหญ่นะครับแต่ถ้าเกิดเลยวันที่สิบเจ็ดกันยายนเป็นต้นไปดาวพระอาทิตย์จะโคจรไปอยู่เรือนวีนาศช่วงนั้นต้องระวังเรื่องค่าใช้จ่ายการเงินด้วยนะครับบวกกับดาวพระอังคารก็ไปอยู่เรือนภพมรณะแล้วช่วงนี้ชาวลัคนาราศีตุลจะตึงๆเครียดๆเกี่ยวกับเรื่องการเงินเพราะฉะนั้นช่วงจังหวะที่หาเงินได้เยอะเก็บเงินไว้กับตัวให้ได้มากที่สุดนะครับอย่าเพิ่งใช้จ่ายหมดอย่าเพิ่งฟุ่มเฟือยในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับในช่วงของกลางเดือนสิงหาจนถึงเดือนกันยายนมีเกณฑ์สูญเสียเกี่ยวกับเรื่องเงินเข้ามาอยู่อันนี้ฝากชาวลัคนาราศีตุลไว้ด้วยนะครับการทำบุญเสริมดวงชาวลัคนาราศีตุลนะครับหากมีโอกาสนะอยากให้ไปทำบุญเสริมดวงเกี่ยวกับเรื่องของการเงินหลักนิดนึงนะครับโดยการไปทำบุญปล่อยปลานะครับทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่ก็ได้นะครับหากทำบุญเป็นจำนวนเงินควรลงท้ายด้วยเลขแปดนะเพราะว่าเป็นกำลังของดาวพระอังคารเจ้าเรือนภพการเงินหลักนั่นเองนะครับส่วนในเรื่องของการกราบสักการะบูชาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหาโอกาสไปกราบขอพรกษัตริย์ท่านที่เป็นนักรบนะครับเช่นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับขอพรขอความสำเร็จเรื่องของโชคลาภการเงินนะครับให้คุณนั้นสามารถก่อร่างสร้างตัวสร้างความสำเร็จเรื่องงานเรื่องเงินนะครับโดยเฉพาะเรื่องของโชคลาภการเงินขอพรท่านตามนี้ได้เลยนะครับส่วนในเรื่องของวัตถุมงคลเสริมดวงนะครับดาวพระอังคารกำลังเท่ากับเลขแปดเลขแปดก็คือดาวพระราหูนั่นเองนะครับควรหาพระราหูมาบูชาพบติดตัวนะครับตั้งไว้ที่โต๊ะทำงานก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นจี้นะครับพระราหูมหาโภคทรัพย์ของช่องหัวใจนาคาของเราใครสนใจบูชาไปพบติดตัวเปิดดวงโชคลาภวาสนาการเงินให้มีความสำเร็จนะครับหยิบจับทำอะไรเป็นเงินเป็นทองนะครับก็ติดต่อสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้ตาม ไอ ดี ไลน์ นะครับที่ขึ้นให้บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีตุลนะครับชาวลัคนาราศีตุลอย่างที่บอกเลยคุณมีดาวพระอังคารเป็นเจ้าเรือนการเงินหลักแล้วก็เป็นเจ้าเรือนภพปัตตนิที่แปลว่าคนรักคู่ครองนะครับข่าวดีก็คือหลังจากวันที่ 7 กรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับดาวมฤตยูโคจรออกจากเรือนปัตตนิแล้วส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีตุลดวงคนรักคู่ครองเปิดวาสนาดีนะครับบวกกับดาวพระราหูเจ้าเรือนปุตตะไปอยู่เรือนปัตตนิได้ตำแหน่งมาตรฐานเทวีโชคทำให้ชาวลัคนาราศีตุลมีเกณฑ์การได้ริเริ่มเริ่มต้นเกี่ยวกับความรักครั้งใหม่ช่วงนี้จะเสน่ห์แรงนะครับมีโอกาสโดนสารภาพรักแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวด้วยนะนะครับดาวพระราหูกับดาวพระอังคารเป็นคู่ธาตุลมดาวพระราหูเป็นดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของมัวเมานะครับต้องระวังเรื่องของความใจเร็วใจร้อนนะฮะโดยเฉพาะคนที่มีคนรักคู่ครองอยู่แล้วต้องระวังบุคคลที่สามมือที่สามเพราะช่วงนี้จะเสน่ห์แรงเป็นปกตินะครับอย่าเผลอตัวเผลอใจไปตามอารมณ์นะครับควรมีสติตั้งสติดีๆนะนะครับส่วนสำหรับคนโสดโสดสนิทนะครับช่วงเกณฑ์จังหวะนี้มีโอกาสจะมีคนเข้ามาเยอะนะครับก็บริหารจัดการเสน่ห์ให้ดีๆนะครับแล้วก็ควรตรวจเช็คดูด้วยนะครับว่าพื้นหลังเขานั้นมีพันธะอะไรติดตัวมาไหม ต้องระวังการไปเป็นมือที่สามของคนอื่นด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่สรุปโดยรวมไม่มีดาวอริมรณะวินาศมารบกวนแต่อย่างใดย่อมส่งผลในด้านดีมากกว่าด้านเสียนะครับทำให้คนโสดมีเกณฑ์บอกลาความโสดได้เลยนะครับและมาในช่วงของวันที่เก้าสิงหาคมไปจนถึงวันที่สามตุลาคมช่วงนี้ต้องระวังนิดนึงนะดาวพระอังคารจะมีการโคจรไปอยู่เรือนภพมรณะนะครับคนที่มีคนรักคู่ครองอยู่แล้วต้องระวังช่วงนี้นะครับความรักความสัมพันธ์อาจจะดูจืดชืดนะครับโดยภาระหน้าที่การงานหรืออะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้ทำให้คุณนั้นห่างไกลกันนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะทะเลาะเบาะแว้งกันระวังเรื่องของอารมณ์ความใจร้อนของตนเองไว้ด้วยนะครับส่วนสำหรับคนโสดนะครับหากพลาดรถไฟขบวนเมื่อสักครู่นะครับในช่วงนี้มีเกณฑ์นะครับจะมีคนมาชอบพอนะครับเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนหรือโดยผ่านการเล่นสื่อโซเชียลมีเดียนะครับมีเกณฑ์จะได้เจอโดยผ่านการเล่นอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับอ่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกณฑ์ดีของชาวลัคนาราศีตุลเกี่ยวกับเรื่องของดวงความรักนั่นเองนะครับสรุปโดยรวมนะครับชาวลัคนาราศีตุลคนโสดมีเกณฑ์สละโสดอย่างแน่นอนนะครับส่วนสำหรับคนที่มีคนรักคู่ครองอยู่แล้วต้องบริหารเสน่ห์ตัวเองดีๆนะครับแล้วก็วันที่เก้าสิงหาคมถึงสามตุลาคมต้องระวังการมีปัญหากับคนรักคู่ครองได้ง่ายเนาะนะครับการทำบุญเสริมดวงชาวลัคนาราศีตุลหากมีโอกาสนะครับอยากให้ไปทำบุญเหมือนกับเรื่องของการเงินได้เลยไปทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์นะครับปล่อยปลานะครับแต่ขอให้ปล่อยเป็นจำนวนคู่นะครับเช่นแปดคู่สิบแปดคู่หนึ่งร้อยแปดคู่ก็ได้นะครับอันนี้จะเป็นการเสริมดวงเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับส่วนในเรื่องของวัตถุมงคลเสริมดวงผมแนะนำเลยบูชาเป็นสีผึ้งมหาเสน่ห์ปลูกเสกจากมวลสารผงว่านร้อยแปดชนิดนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็จะมีว่านดอกทองซึ่งเป็นว่านที่มีความเชื่อเกี่ยวกับด้านเสน่ห์ค่อนข้างรุนแรงนะครับซึ่งเป็นสายขาวนะนะครับตรงนี้ใครอยากจะบูชาไปเสริมเสน่ห์ให้แก่ตนเองสามารถดึงดูดใจคนรักมัดใจคู่ครองได้ก็ติดต่อสอบถามบูชากับแอดมินเราเข้ามาได้ตาม ไอ ดี ไลน์ ที่ขึ้นให้บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับก่อนจากกันยังไงก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็รูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ